สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กามื้อนี้พอดีเฮาว่าสิมาพาทางน้องแดงเนาะนักเรียนดีนักเรียนเก่งผู้ที่ขาดเคินเรื่องทุนเรื่องฮ้อนเนาะในการส่งตัวเองเรียนโดยเฉพาะก็คือเรื่องของยานพาหนะแล้วก็เป็น อุปกรณ์การเรียนต่างๆหั่นแหละเนาะ ที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอไปมื้อก่อนหน้านี้แล้วก็พอดีมีผู้ใจบุญเพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นอยากส่งเสริมการศึกษาเนาะเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาก็เลยอยากส่งเสริมการศึกษาหั่น ให้น้องแดงหันได้เข้าโรงเรียนได้ไปโรงเรียนอย่างสะดวกสบายเนาะเพิ่นก็เลยได้ส่งเงินจำนวนหนึ่งมาให้บ่าวดำแล้วก็ให้บ่าวดำนี่ไปซื้อเป็น รถถีบซื้อเป็นเครื่องนุ่งซื้อเป็นอุปกรณ์การเรียนต่างๆให้กับทางน้องแดงเนาะอ่าก็คือเป็นทาง แม่แก้ววิมงคลเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆแล้วก็มื้อนี้เฮาก็ได้เดินทางมาหาน้องแดงเนาะแต่ว่า อ่าบ่เห็นน้องอยู่บ้านเนาะพี่น้องบ่เห็นน้องอยู่บ้านอยู่เฮือนแล้วเฮาก็เลยนำมาพี่เนาะ พอดี น้องชายเพิ่นว่าน้องแดงหั่นอ่าขนนำมาซอยแม่เนาะก็เดี๋ยวเฮาถามเบิ่งว่าน้องแดงเพิ่นอยู่ไสเนาะก็เดี๋ยวน้องเพิ่นมาเฮาค่อยไปถามเพิ่นเนาะว่าแม่นเพิ่นมาเฮ็ดหยังเนาะอ่า โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ทั้งน้องแดงกับน้องชายเพิ่นก็มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่า <laughs> นบสบายดีท่านผู้ชมได้แดง
สบายดีท่านผู้ชม
<laughs> ไปเป็นหยังวะ
ไปให้
ไปให้ไปเฮ็ดหยัง
ไปทางหยัง
ไปเชียร์หญ้าให้นะพี่น้อง นี่แหละเนาะน้องแดงนอกจากสิเฮียนเก่งแล้วก็ยังดูมันซอยเวียกพ่อเวียกแม่เนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชม ระหว่างที่เฮากลับมาจากสวนจากไร่ของน้องแดงเนาะแล้วก็ ปรากฏว่าฝนตกพี่น้องเฮาบ่สามารถพาน้องแดงออกไปซื้อรถซื้อนั่นได้นะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาสิรอเบิ่งฝนเบิ่งฟ้าจักบึดจักยามก่อนเนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือเป็นมื้อที่สองว่ามื้อวานนี้หันฝนตกแล้วก็เฮาบ่สามารถพาน้องเพิ่นมาซื้อรถถีบบ่สามารถพามาซื้อเครื่องได้เนาะมื้อนี้ก็เลยพาน้องเพิ่นมาตอนนี้น้องเพิ่นก็กำลังเลือกรถอยู่ทางหลังเพิ่นนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกัน นี่เนาะเพิ่นก็กำลังเลือกรถอยู่นี่ล่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาคันใดเนาะพี่น้อง เอาได้ <laughs> มักมักสีใดก็เอานั่น
เออสีแดงสีคาเฟ่สีดา มีห้าสี
นะก็มีหลายสีนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมักสีใด เบิ่งคักๆ
เอาซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้
อันนี้ เพิ่นสีใส่สีนี่นะพี่น้อง เอานี่แท้ๆมักเลยดิ อ่ามักละเอาแต่นี่แหละ ตอนนี้เฮาก็จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น้องเพิ่นว่าเพิ่นขี่รถเป็นเนาะ เดี๋ยวเฮาลองเบิ่งนำกันว่า สิเป็นแท้หรือบ่เนาะ อ่านี่ คอยเด้อ อ๋อได้เยอะเนาะพี่น้องเนาะนี่คือๆอยู่ นะ เดี๋ยวเฮาสิพาน้องเพิ่นไปซื้อเป็นเสื้อผ้าแล้วก็เป็นอุปกรณ์การเรียนเนาะพี่น้องเนาะ พินพินมาทางนี้เบิ่งเด้อ <laughs> แม่นละ อ่า โอเคนะพี่น้องได้เสื้อขาวเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอเคนะพี่น้องตอนนี้เฮากับพาน้องเพิ่นมาเลือกสิ้นเลือกเกิบเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ซื้อเครื่องเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ตัวนี้ก็คือรถถีบแล้วก็ โตอยู่ในหันก็คือเป็นเครื่องเล็กๆน้อยๆที่น้องเพิ่นเอาเนาะความจริงเฮาก็บอกน้องเพิ่นเอาหลายกว่านี้แหละแต่ว่าก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นหยังเพิ่นคือว่าบ่เอาหรือว่าเพิ่นอายเพิ่นเกรงใจเนาะได้ก็บ่ฮู้แหละเนาะอ่าเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นอ่าบิลค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ว่าเฮาใช้ไปมื้อนี้เนาะพี่น้องเฮาซื้อรถถีบคันหนึ่งเนาะอ่าหมดอยู่ แปดแสน กับอีก สี่สิบพันกีบแล้วก็ตัวนี้เป็นบิล ในการซื้อเสื้อผ้าซื้ออุปกรณ์การเรียนเนาะพอดีอยู่ สองแสนถ้วนรวมกันก็เป็นอยู่ หนึ่งล้านกับอีก สี่สิบพันเนาะแล้วก็ผู้ใจบุญที่ว่าสนับสนุนมาในครั้งนี้ก็คือเป็นทาง แม่แก้ววิมงคลเนาะจำนวนอยู่ หนึ่งล้านกับอีก สามแสนกีบเนาะพี่น้องแล้วก็เงินของเฮาที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือ สองแสนกับอีก หกสิบพันกีบเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิมอบให้กับทางน้องแดงเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องเนาะอ่าไว้ให้น้องไปลงทะเบียนค่าเรียนค่ามายังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเนาะว่าเครื่องที่น้องเอามื้อนี้มีมาหยังเด้ อ่า เปิดเบิ่งมีมาหยังได้เครื่องที่ได้มามื้อนี้ เบิ่งเบิ่งไปทีละอย่างจับขึ้นมาทีละอย่าง น้องเพิ่นก็ค่อนข้างจะอายๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเนาะอันนี้ก็เป็นเกิบ เกิบนี่เฮาบอกให้เพิ่นเลือกเอาตัวอื่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นมักตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าเอาตัวนี้ต่อไป อ่า อันนี้มันหยัง
ปืน
ปุ่มเขียน มีมีจักตับ
ส่งตับ
สองตับพอเนาะเออเฮาเฮามีจักวิชา
สิบปลายวิชา
สิบปลายวิชาแต่ว่าเฮาก็เอามาเผื่อเนาะพี่น้องสองตับนี่น้องเพิ่นว่าพอละว่าซั่นแล้วก็มีมันยังเติม อืม
อืม
สิ้นผืนนึงอ่าความจริงก็เฮาก็บอกเพิ่นเอาหลายกว่าผืนนึงนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่เอาพี่น้องเพิ่นว่าอยู่เฮือนเพิ่นหั่นก็มีแล้วเนาะมีอีกโตนึงแล้วเพิ่นว่าก็เลยว่าเอาแต่โตเดียวแล้วก็ไซส์ L น้องเพิ่นก็ว่าน้องเพิ่นมีแล้วแล้วก็มีแม่ยังเติมอันที่เฮาเอามาหั่นอ่าบิ๊ก
บิ๊กสองกาบ
สองกาดแม่ยังเติม
อยากลึบ
แล้วก็มีน้ำลึบนะพี่น้องแล้วก็แม่ยังเติมอ่านะบรรทัดแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นอ่าเสื้อขาวเนาะเสื้อขาวนี่ก็เฮาก็บอกให้น้องเพิ่นเอาลายพื้นนั่นแหละแต่ว่าน้องเพิ่นจักแนวใดพี่น้องแบบเกรงใจหรือว่าติดนิสัยประหยัดอันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องคือแบบน้องเพิ่นสิเป็นคนแบบประหยัดประหยัดหั่นน่ะนะเท่าที่เห็นเนาะพี่น้องคือสิเอามันยังก็บ่ค่อยสิกล้าบ่ค่อยสินั่นเอาบันไดเสื้อนี่ถามน้องตะกี้คือมีมีตัวเก่าได้แล้วเนาะก็เลยว่าเอาแต่ผืนเดียวแล้วก็ไซส์
ไม้บรรทัด เสื้อนักเรียน
L นี่ก็คือมีตัวเก่าแล้วก็เลยเลยบ่เอาเนาะส่วนกระเป๋านี่บ่มักเป้บ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นก็มักเป้แต่ว่าเพิ่นบ่อยากเอา
อ่ากระเป๋านี่ก็มักเป้พี่น้องแต่ว่าบ่อยากเอาว่าซั่นเคยมีคนพามาซื้อเครื่องนั่นนี่บ่
เคย
เคยแม่นไผ
อีแม่
<laughs> อีแม่แบบผู้อื่นที่บ่แม่นคนในครอบครัวน่ะมีบ่
บ่มีไผ
เออคือคือจังอ้ายพามาจังน่ะบ่มีอ่าเนาะก็เป็นครั้งแรกของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องก็เลยว่าค่อนข้างสิเก่งๆเอาหยังก็บ่กล้าเอาสิหยิบหยังก็บ่กล้าหยิบเนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเงินส่วนที่เหลือเนาะเฮาสิมอบให้น้องเพิ่นไว้ซื้อสิ่งที่มันจำเป็นเนาะพี่น้องเป็นแม่นหยังก็ตามเนาะที่ว่าเพิ่นอยากได้เพิ่มเติมเพราะว่ามามื้อนี้เพิ่นก็อาจสิยังแบบเกรงอกเกรงใจเฮาอันนี้ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมอบเป็นเงินให้เพิ่นเนาะเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องตัวนี้ก็คือเป็นเงินส่วนที่เหลือจากการซื้อรถถีบแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้กับน้องแดงเนาะที่ทางแม่แก้ววิมุงคุณเพิ่นได้ส่งมาเนาะอ่าเพิ่นได้ส่งมาให้กับทางน้องแดงจำนวนอยู่หนึ่งล้านสามแสนกีบเนาะแล้วก็ยังเหลืออยู่ สองแสนหกสิบพัน กีบเฮาก็มอบให้กับทางน้องเพิ่นเนาะอ่านบเด้นบเด้อ่าเวลาว่าสิรับเครื่องจากผู้ใจบุญมาอย่างนี้ให้นบก่อนนะแล้วก็ที่เขาเจ้าช่วยเหลือน้องมานี่นะบ่แม่นว่าเขาเจ้าแม่นหยังแหละแบบเขาเจ้าอยากส่งเสริมน้องให้เรียนต่อไปเขาเจ้าเห็นน้องเรียนเก่งเขาเจ้าก็เลยอยากส่งเสริมอืมก็มีแต่ให้น้องหันสืบต่อดุมันเรียนเก่งคือเก่าหั่นแหละอ่าเพื่อตอบแทนเพิ่นที่ว่าเพิ่นส่งเสริมเฮาน่ะเพิ่นเห็นเฮาตั้งใจเรียนคือเก่าคือเดิมเพิ่นก็ดีอกดีใจแล้วแหละอ่าก็มีแต่นั้นๆบัดนี้น้องอยากเว้าแม่นหยังกับทางผู้ใจบุญที่ว่าเพิ่นซื้อรถให้แล้วก็ซื้อเครื่องของส่วนนี้แล้วก็ทั้งเงินที่อยู่ในมือน้องตอนนี้นี่เว้าใส่กล่องนี่
ขอบใจที่
นบได้นบได้
ขอบใจที่ให้หลานที่ส่งเสริมให้หลานเรียน
อ่าหมดแหละ <laughs> <laughs> ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็กำลังอ่าขี่รถไปส่งน้องเพิ่นขี่ไปน้ำน้องเพิ่นนี่แหละแต่ว่าน้องเพิ่นก็พอขี่รถถีบเป็นอยู่เนาะอ่าปั่นไปแงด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 เนาะตอนนี้เฮาก็ส่งน้องมาจนฮอดเฮือนนี่แหละแหละเป็นอะไรขี่คักอยู่อ่ะ <laughs> น่ะเป็นอะไร <laughs> ธรรมดานะพี่น้องนี่เหือแตกเหือแตกมาเนาะพี่น้องปั่นรถถีบมาแล้วก็นี่เนาะมีหลายๆทานว่าอยากเห็นเฮือนน้องแดงเนาะตอนนี้ก็คือเป็นเฮือนของน้องแดงพี่น้องก็ดังที่ข้าพเจ้าได้บอกไว้เนาะว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากบ่ได้ลำบากมาหยังแหละแต่ว่าสิขาดเคินเป็นเรื่องของยานพาหนะในการเดินทางไปโรงงานโรงเรียนเนาะพี่น้องอ่ามีหลายๆคนอยากเห็นมื้อนี้ก็คือได้ถ่ายให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วเนาะอันนี้ก็คือเป็นเฮือนของทางน้องแดงพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องก็ถือว่าสำเร็จไปสำหรับการพาทางน้องแดงหันไปซื้อเป็นยานพาหนะแล้วก็ซื้อเป็นเครื่องนุ่งซื้อเป็นวัตถุอุปกรณ์ต่างๆที่ว่าใส่เข้าในการศึกษาร่ำเรียนของทางน้องแดงเนาะก็คือน้องแดงเพิ่นนี่ก็เพิ่นเป็นคนที่ว่าค่อนข้างจัดเจียมเนาะพี่น้องเฮาบอกเพิ่นเอาหยังเฮาบอกเพิ่นมาหยังนี่ก็เพิ่นก็บ่ค่อยอันนั้นพอปานใดเพิ่นจะเอาเฉพาะแต่สิ่งที่ว่ามันจำเป็นแท้ๆเนาะสำหรับเพิ่นคือชุดนี่เฮาบอกเพิ่นว่าคือบ่เอามันหลายชุดกว่านี้เพิ่นก็ว่าอยู่เฮือนก็มีแล้วชุดหนึ่งว่าซั่นเอาพอที่ว่าให้มันเปลี่ยนท้ายกันได้ก็พอแล้วเพิ่นว่าเนาะแล้วก็กับเกิบนี่โตที่ว่าอ่าทนทานโตที่ว่าดีโตที่ว่างามกว่านั้นน่ะก็มีเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่เอาเพิ่นแบบค่อนข้างสิใช้เงินแบบให้มันเกิดประโยชน์หลายที่สุดอะนะพี่น้องเนาะสำหรับน้องแดงนี่แล้วก็เฮาก็เลยมอบเงินส่วนที่เหลือเนาะให้กับเพิ่นไปพี่น้องไว้สำหรับเพิ่นอ่ามีแนวใช้แนวจ่ายที่ว่ามันจำเป็นเนาะก็ให้น้องเพิ่นหันนำเงินส่วนนั้นไปใช้ไปจ่ายแล้วก็สำหรับผู้ใจบุญเนาะที่สนับสนุนในการซื้อยานพาหนะแล้วก็ซื้อเป็นวัตถุอุปกรณ์ต่างๆในการศึกษาร่ำเรียนให้กับทางน้องแดงมื้อนี้เนาะก็คือเป็นทางแม่แก้ววิมุงคุณเนาะพี่น้องก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะที่ว่าเบิ่งเห็นความสำคัญของการศึกษาและอยากส่งเสริมการศึกษาให้กับบรรดาน้องๆเนาะอ่าอาจจะบ่แม่นแต่น้องแดงเนาะพี่น้องต่อไปนี่ก็อาจสิมีแบบนี้หลายขึ้นอีกเนาะเพราะว่า สำหรับข้าพเจ้าเนาะพี่น้องการศึกษามันเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะถ้าหากว่าเราพัฒนาการศึกษา พัฒนาเด็กๆพัฒนาน้องๆให้เขาเจ้ามีความรู้ อ่า ให้เขาเจ้าสามารถพัฒนาตัวเองให้เขาเจ้าสามารถนำความรู้ตัวนั้นน่ะ ไปสร้างสิ่งที่ว่ามันสามารถเลี้ยงเขาเจ้าได้นะ ข้าพเจ้าคิดว่ามันสิเป็นการพัฒนาแบบยั่งยืนเนาะพี่น้องเนาะก็ มีหลายๆท่านเนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นได้สมทบทุนมาเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับทางน้องแดงเนาะพี่น้องก็คือมีผู้ใจบุญจากทางฝั่งไทยหันอีกคนนึงแล้วก็ผู้ใจบุญเนาะ เป็นคนไทยที่ว่าจากทางประเทศเกาหลีหันอีกคนนึง แล้วก็อีกคนนึงก็คืออ่าเป็นทาง เอฟ ซี ของทางครูคิวเนาะเพิ่นก็ได้สมทบทุนมาว่าให้เป็นทุนการศึกษาของทางน้องแดงข้าพเจ้ายังจะบ่นำเงินส่วนนี้ไปมอบให้กับทางน้องแดงหมดเนาะพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวข้าพเจ้าสิลองไปล้มนำทางผู้ใจบุญเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะว่าอ่าสิให้นำเงินส่วนนี้น่ะไปให้เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องแดงหมดบ่หรือว่าสิอ่าให้นำไปให้ทางผู้อื่นอีกก็ เดี๋ยวต้องขอไปปรึกษานำทางเจ้าของเงินเพิ่นก่อนเนาะว่าอ่าถ้าหากว่าเฮาไปพบไปพ้อกรณีที่ว่าเพิ่น อ่าขาดเขินคือจั่งน้องแดงนี่ บางทีเฮาก็อาจสินำเงินส่วนที่ว่ายังเหลืออยู่ที่ว่าเพิ่นให้มา ไว้ให้เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆตัวนี้ไปอ่าซอยแบ่งเบาภาระให้กับบรรดาน้องๆทั้งหลายให้เพิ่นได้มีอุปกรณ์การเรียนต่างๆไว้สำหรับไปอ่าเรียนหนังสือ ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นแนวใดก็รอชมรอติดตามนำกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี